สรุปให้ podcast สนับสนุนโดยสำนักพิมพ์ Spacebook เรียนจากคนรู้จริง
โชคดีฉบับวิทยาศาสตร์ ทำยังไง เดี๋ยวคลิปนี้มาเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับ คุณอยู่กับเซนเซแป๊ะวิทูลสูงกิจบูลในสรุปให้ Channel นะครับ จริงๆผมเชื่อว่าเรื่องโชคเนี่ยทุกคนเป็นคนที่อยากจะมีโชคอยู่แล้วเนาะแค่ว่าจริงๆก็ครับปัจจุบันเนี่ยครับงานวิจัยหลายๆอันในทางวิทยาศาสตร์เนี่ยระบุเอาไว้ว่าโชคสามารถสร้างได้หรืออธิบายโชคในทางวิทยาศาสตร์ได้นะครับเรามาเรียนรู้กันครับว่าวิทยาศาสตร์สมัยใหม่เนี่ยอธิบายเรื่องโชคไว้ว่าอย่างไรบ้างนะครับ เบื้องต้นเนี่ยนะครับมีงานวิจัยที่น่าสนใจมากๆเลยสูตรแห่งการเป็นคนโชคดีนะคิดค้นโดยคุณริชาร์ดไวส์แมนนะครับไวส์แมนที่แปลว่าเฉียบคมเฉลียวฉลาดนะเนาะเป็นงานวิจัยที่ปฏิวัติวงการมากๆเลยครับเพราะว่าเขาได้ทำการศึกษาคนที่เป็นอาสาสมัครเนี่ยจำนวน 400 คนเป็นระยะเวลา 10 ปีนะครับต่อเนื่องแล้วก็เขาจะแบ่งคน 400 คนเนี่ยออกเป็น 2 กลุ่มนะครับก็คือคนที่นิยามว่าตัวเองฉันเป็นคนโชคดีนะครับคนที่เชื่อว่าตัวเองโชคดีแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือคนที่เชื่อว่าตัวเองเนี่ยโชคไม่ดีหรือว่าโชคร้ายนั่นเองนะครับแล้วก็เอาคนเหล่านี้ไปทำกิจกรรมต่างๆเนาะมีงานวิจัยอันหนึ่งหรือว่าการทดลองหนึ่งที่น่าสนใจมากๆในโปรเจกต์นี้ครับก็คือเขาให้ผู้เข้าร่วมหรืออาสาสมัครเนี่ยแหละครับลองนับจำนวนรูปภาพในหนังสือพิมพ์ก็พูดง่ายๆก็คือมีหนังสือพิมพ์ที่เป็นหนังสือทดลองนะครับมีข้อมูลมีอะไรบางอย่างที่ถูก fix เอาไว้แล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยไปนับรูปที่อยู่ในหนังสือพิมพ์นั้นนะครับผลการทดลองที่น่าทึ่งมากๆเลยก็คือกลุ่มที่นิยามว่าฉันคือคนโชคดีเนี่ยครับใช้เวลาไม่นานเท่าไหร่ในหนังสือพิมพ์ครับแล้วก็พบหินหรือว่าพบความลับที่ซ่อนอยู่ก็คือมันมีการเขียนเป็นตัวอักษรครับในหนังสือพิมพ์ว่า หยุดเถอะไม่ต้องนับแล้วมันมีรูปอยู่ทั้งหมด 43 รูปก็คือเขาเฉลยเลยนะครับเขาบอกว่าคนที่โชคดีเนี่ยจะค้นอันเนี้ยเจอได้ง่ายมากๆใช้เวลาไม่ถึงกี่วินาทีแต่ในขณะที่คนโชคร้ายครับหรือคนที่นิยามว่าตัวเองโชคร้ายเนี่ยใช้เวลาถึง2นาทีครับกว่าจะค้นเจอตัวอักษรนี้เพราะว่าเขาใช้เวลาไปกับการโฟกัสรูปนั่นเองนะครับ แล้วก็ น่าสนใจไปกว่านั้นครับคือจริงๆมันมีข้อความที่2ที่ซ่อนอยู่ด้วยก็คือมีการเสนอเงินรางวัล250 ปอนด์ครับซึ่งอันเนี้ยคนโชคร้ายไม่มีใครมองเห็นเลย น่าสนใจมาก ซึ่งเขาสรุปว่าอย่างไรเนาะการทดลองเนี่ยเขาสรุปว่าจริงๆแล้วอะครับคนโชคร้ายอะเขามักจะเครียดและวิตกกังวลมากกว่าทำให้การรับรู้เนี่ยมันแคบลงนั่นเองนะแล้วก็เลยทำให้พลาดโอกาสดีๆที่อยู่ตรงหน้าเนี่ยตรงนี้ครับเราจะเคยได้ยินว่าจริงๆแล้วว่าโชคอ่ะมันเกิดจากการที่มีโอกาสวิ่งเข้ามาแล้วเราสามารถคว้ามันไว้ได้ใช่ไหมครับการทดลองเนี่ยก็คงจะเปรียบเทียบหรือว่าลองสร้างสถานการณ์ที่คล้ายๆแบบนี้ขึ้นมานะแล้วเขาก็เลยบอกต่อไปอีกว่าคนที่โชคดีนะครับมี4พฤติกรรมหลักนี้นะฮะ1คือเปิดรับโอกาสใหม่แบบสูงสุดเลย2คือฟังสัญชาตญาณคือเชื่อสัญชาตญาณตัวเองด้วย3คือคาดหวังในทางบวกแล้วก็มีความสามารถนะครับข้อที่4คือเปลี่ยนโชคร้ายให้เป็นโชคดีได้ ใน detail เนี่ยเขาไม่ได้ลงรายละเอียดไว้แต่ว่า4พฤติกรรมเนี่ยคือ4พฤติกรรมที่คนโชคดีมักจะทำกันนะครับงานวิจัยนี้ก็เลยเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญครับเพราะว่าทำให้เห็นว่าจริงๆแล้วโชคไม่ใช่เรื่องบังเอิญล้วนๆครับแต่เป็นพฤติกรรมที่สามารถเรียนรู้แล้วก็พัฒนาได้เปิดใจเครียดแล้วก็วิตกให้น้อยลงนะครับมองโลกในแง่ดีนะครับเพียงเท่านี้ก็จะมีโชคมากขึ้นแล้วนะอันนี้คือสิ่งที่งานวิจัยบอกไว้ตัวคุณไวส์แมนเองเนี่ยเขาก็เอาเทคนิคเหล่านี้ครับไปแชร์ในคลาสของเขาแล้วเขาก็พบว่าคนที่มาเข้าร่วมเนี่ย 80% นะครับบอกกลับมาหรือ feedback กลับมาว่ารู้สึกว่าตัวเองโชคดีขึ้นพวกนี้ไม่มีถูกไม่มีผิดเนาะลองเอาไปใช้ดูก็ได้นะครับแล้วได้ผลยังไงก็มาเล่าสู่กันฟังได้อีกอันนึงครับอันนี้เนี่ยคือเราเคยได้ยินเรื่องเครื่องรางของขลังใช่ไหมครับมีงานทดลองหนึ่งที่น่าสนใจแต่ว่าเราก็ต้องฟังหูไว้หูเหมือนกันนะคือเขาบอกว่าไอ้พวกเครื่องรางเวทมนต์เนี่ยมันไม่ได้ขลังด้วยตัวมันเองหรอกแต่มันเป็นที่พึ่งทางใจได้มันเป็นการทดลองในปี 2010 ของคุณดามิสนะครับแล้วก็ทีมของเขาซึ่งอยู่ใน University of Cologne นะ เขาเอากลุ่มทดลองเนี่ยครับแบ่งออกเป็น4กลุ่มโดยที่การทดลองเนี่ยครับสิ่งที่โดดเด่นมากๆเลยคือการเล่นมินิกอล์ฟมินิกอล์ฟก็คือถ้าเกิดใครเคยไปตามโรงแรมนะบางทีมันจะมีสนามกอล์ฟที่ไว้เป็นพัตต์กอล์ฟเล็กๆอะครับคุณสามารถจะเบิกไม้มาแล้วก็ลูกกอล์ฟแล้วก็มาตีเล่นกับครอบครัวของคุณได้ก็ตอนนี้ก็มีเป็นกีฬาเลยเนาะไม่ใช่สนามกอล์ฟใหญ่แต่เป็นเฉพาะลานพัตต์เท่านั้นแล้วก็มีหลายรูปแบบนะครับ เขาให้กลุ่มทดลองเนี่ย แบ่งออกเป็น4กลุ่มแล้วก็มีกลุ่มหนึ่งที่บอกว่าลูกกอล์ฟที่คุณได้ไปเนี่ยไม่ใช่ลูกกอล์ฟธรรมดาแต่เป็นลูกกอล์ฟโชคดีเหมือน lucky ball อะไรประมาณนี้เนาะแล้วเขาก็ลองสังเกตดูซิว่ามันมีความแตกต่างสนามเดียวกันผู้เล่นแบบมี skill ไม่ได้ต่างกันมากคละกันใช่ไหมครับเขาลองดูซิว่าระหว่างลูกบอลธรรมดากับลูกบอลที่บอกว่าโชคดีเนี่ยมันจะผลออกมาต่างกันยังไงงานทดลองเนี่ยบอกว่ากลุ่มที่ได้ลูกบอลโชคดีอ่ะนะมีคะแนน 6.4 นะครับก็คือทำสกอร์ได้ประมาณ 6.4 จาก 10 หลุมอะไรประมาณนี้นะในขณะที่กลุ่มอื่นๆที่ใช้ลูกบอลทั่วๆไปครับได้ 4.8 นะครับจาก 10 หลุมประมาณนี้นะซึ่งเขาคิดว่าจาก 4.8 ไปเป็น 6.4 เนี่ยคือมันดีขึ้นประมาณสัก 30 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวนะครับซึ่งเราฟังนะต้องฟังหูไว้หูเหมือนกันเพราะว่าเขาบอกว่าไขว้นิ้วก่อนตีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะพยายามทำเขาบอกว่าไม่ว่าจะยังไงก็ตามแต่เมื่อใดก็ตามที่เวลาเรารู้สึกว่าเรามีเครื่องรางเรามีที่พึ่งทางใจเรารู้สึกปลอดโปร่งโล่งใจเรามักจะทำได้ดีขึ้นนะคือเขาบอกว่าเครื่องรางมันไม่ได้ขลังในตัวมันเองหรอกแต่มันช่วยให้สภาพจิตใจเราดีขึ้นแล้วเราก็เลยทำได้ดีขึ้นโดยอัตโนมัตินะครับอันเนี้ยมีข้อสังเกตสำคัญนิดนึงคือคนพยายามไปทำซ้ำก็คือไปลองเปลี่ยนกีฬาลองไปอะไรมันไม่ได้ออกมาแบบนี้เป๊ะๆนะครับบางครั้งก็คือแทบไม่มีผลเลยดังนั้นก็ฟังหูไว้หูได้นะแต่อย่างน้อยอ่ะเวลาเรารู้สึกสบายใจเราก็มักจะทำได้ดีนะครับดังนั้นก็ไม่มีถูกไม่มีผิดเนาะใครที่มีเครื่องรางของขลังแล้วคุณใช้แล้วคุณรู้สึกสบายใจก็ใช้มันต่อไปก็ได้ถ้ามันไม่ได้เบียดเบียนใครโอเคไหมครับ ก็ภาพรวมเนี่ยจะเป็นประมาณนี้เนาะอยากให้ลองเอาไปศึกษาดูว่าโชคดีสร้างได้จริงๆไหมแต่หลักๆแล้วมันคือการที่เราเป็นคนที่คิดบวกนะครับแล้วก็เป็นคนที่พยายามทำให้ตัวเองอยู่ในสภาพที่ เครียดแล้วก็วิตกน้อยกว่าที่ควรจะเป็นก็เท่านั้นเองนะครับแล้วก็ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะมีโชคมากขึ้นได้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องสรุปให้ด้วยนะครับแล้วมีมุมมองอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องโชคก็คอมเมนต์บอกกันได้ แล้วพบกันใน episode ถัดไปสวัสดีครับ
สรุปให้ podcast สนับสนุนโดยสำนักพิมพ์ Spacebook เรียนจากคนรู้จริง
คุณอยากเป็นคนที่ทำงานกับใครก็ได้ สร้างทีมที่เต็มไปด้วยพลังบวก และเติบโตไปด้วยกันใช่ไหมคะ ขอแนะนำ Good Vibe Leader พลังของคนที่ทำงานกับใครก็ได้ โดยคุณอภิรดาเบญจครณี ค้นพบเคล็ดลับการเป็นผู้นำพลังบวก ที่ไม่ใช่แค่สั่ง แต่สร้างแรงบันดาลใจให้คนอยากร่วมมือ เรียนรู้เทคนิคการสื่อสาร การเข้าใจคน และการสร้างวัฒนธรรมแห่งความร่วมมือ ที่จะเปลี่ยนคุณให้เป็นแม่เหล็กดูดคนเก่งและดีขึ้นค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้นำหรือแค่คนทั่วไป หนังสือเล่มนี้คือเพื่อนคู่ใจ Good Vibe Leader วางจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ร้านหนังสือชั้นนำและออนไลน์